ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องส่องพระ Channel ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับ
สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนครับ วันนี้นะครับผมก็ นำพระเครื่องของหลวงปู่แผ้ววัดรางหมันนะครับมาให้ชมกัน รุ่นนี้นะครับเพิ่งจะจัดสร้างเมื่อเร็วๆนี้เลยนะครับเพิ่งไปรับมาเมื่อสองสามวันนี้เองเลยนะครับ เป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับเหรียญนี้เป็นนวะลงยา ให้ดูนะครับด้านหลังเป็นรูปเหมือนของหลวงปู่แผ้วนะครับ ด้านหน้าเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณ ด้านหลังเป็นรูปเหมือนนะครับ มีรันนัมเบอร์ ใต้นี้ด้วยนะครับ เหรียญนี้นะครับบูชามาในราคา สองพันห้าร้อย บาทนะครับ เป็นเหรียญที่ ที่งดงามมากๆนะครับศิลปะทำมาได้สวยมากๆนะครับ ดูข้างเหรียญนี้จะค่อนข้างหนานะครับ ค่อนข้างหนามาพร้อมกล่องนะครับหน้ากล่องก็จะมีราคาแปะไว้ สวยนะครับแล้วก็องค์ต่อไปนะครับ เป็น เหรียญฝาบาทลงยานะครับยาเขียว สร้างพร้อมกันนะครับรุ่นนี้พิธีไหว้ครูหลวงปู่แผ้วนะครับ เหรียญนี้เช่ามาในราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ ทุกอย่างจะเหมือนกับเหรียญแรกเลยนะครับ พิธีไหว้ครูอายุ เก้าสิบเก้า ปี หลวงปู่แผ้วนะครับมีลายนัมเบอร์ สวยมากนะครับเหรียญนี้ วัตถุมงคลของหลวงปู่แผ้วนะครับปัจจุบันก็ที่วัดก็มีให้เช่าบูชาอยู่หลายรุ่นนะครับ ใครที่ศรัทธาในองค์หลวงปู่แผ้วนะครับสามารถไปเลือกเช่าวัตถุมงคลได้นะครับ ที่วัดก็มีองค์ท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่นะครับสามารถไปกราบไหว้ขอพรได้นะครับ ท้าวเวสสุวรรณวัดรางหมันนะครับ มีความศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้แพ้กับที่อื่นเลยนะครับ มีประชาชนไปกราบไหว้ทั้งวันนะครับของหลวงปู่แผ้ว เหรียญนี้ก็เช่ามาในราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็เหรียญนี้นะครับ รุ่นลายเซ็น เหรียญนี้เช่ามาในราคา แปดร้อย บาทนะครับ ใต้ฐานก็มีเขียนใต้เหรียญเขียนพิเศษนะครับ แกะบอกได้สวยงามมากๆนะครับเหรียญนี้ แล้วก็เหรียญสุดท้ายนะครับที่เช่ามาก็เป็นเหรียญ อายุเก้าสิบเก้าปีหลวงปู่แผ้วนะครับไปดู เหรียญนี้เช่ามาในราคาสี่ร้อยบาทนะครับ ทุกเหรียญเนี้ยจะมีโค้ดมี number ต่อของวัดทุกเหรียญเลยนะครับ การของลอกเลียนแบบนะครับ เล่นพระของหลวงปู่แผ้วก็ยังเล่นง่ายนะครับ ชัดเจนไม่ไม่ไม่ได้เล่นยุ่งยากนะครับ เป็นพระที่มีความต้องการสูงมากๆนะครับ และเชื่อว่านะครับยิ่งนับวันเนี่ยราคาของพระเครื่องของหลวงปู่แผ้วเนี่ยยิ่งจะมีราคาเพิ่มขึ้นตลอดเวลานะครับ ด้วยประสบการณ์ด้วย ลูกศิษย์ลูกหานะครับที่มีมากขึ้นนะครับ ความคงกระพันชาตรีนี่ที่หนึ่งเลยนะครับ ในปัจจุบันนะฮะหลวงปู่แผ้ว เราจะเห็นในหน้าหนังสือพิมพ์ในข่าวบ่อยๆนะครับ เรื่องประสบการณ์ของหลวงปู่แผ้วเนี่ย สุดท้ายนี้นะครับผมก็มีพระเครื่องมาให้ชมมาแบ่งปันความรู้เพียงเท่านี้นะครับ หากพี่ๆเพื่อนท่านไหนได้เข้ามาชมแล้วยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ไว้ผมมีพระเครื่องอะไรใหม่ๆเดี๋ยวผมจะมานำเสนอมาแบ่งปันความรู้ให้พี่ๆเพื่อนได้ดูกันอีกนะครับ วันนี้มีความรู้แบ่งปันเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ